ฝ้าย พูดบ้างสิ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดนี่
ถ้าคนเราเก็บกดไว้ในใจไม่ดีนะจะประสาท
พวกเธอแหละประสาท
พวกผมทำไมอ่ะ
ไม่รู้กันแล้วไป
ทราบสิฮะก็พวกผมมันบ้าๆบวมๆเลยทั้งนั้นน่ะไอ้ห้าวน่ะมันแชมป์หนีโรงเรียนมันก็อยากรักษาสถิติของมันไว้
นั่นฉันไม่สนหรอกมันไม่ได้เดือดร้อนฉันหรือคนอื่นถ้าคนเราบ้าเฉพาะตัวนะช่างเถอะถือว่ากรรมชาติก่อนเขาสร้างมาอย่างนั้นแต่ถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยเนี่ยฉันไม่ชอบ
ใครอ่ะ ใครทำให้คนอื่นเดือดร้อนเหรอ
ก็อย่างแว่นน่ะ
อ๋อ ที่มันทำก๋วยเตี๋ยวราดถุงไหมพรมเจ้าโตเหรอ
แล้วก็ต่อยกัน
นั่นไอ้โตมันไม่ยอมเนี่ยฮะมันท้าแว่นมันก็ต้องสู้
มันไม่เท่านั้นนะสิสู้กันแล้วก็น่าจะแล้วกันไปแต่นี่ฉันรู้แว่นไปท้าโตอีกจะแก้มือไม่รู้จักแล้วแล้วพวกเธอก็หนุนส่งด้วย
อ๋อนั่นมันก็ ลูกผู้ชายก็งี้แหละครับจะว่าไปแล้วไอ้แว่นก็ไม่ผิด
มันไม่สำคัญแล้วว่าใครจะผิดใครจะถูกเนี่ยข้อสำคัญคือว่าฉันไม่อยากให้เขาต่อยกันเท่านั้นล่ะ
แต่ไอ้โตก็รับคำท้าแล้ว
เพราะแว่นไปเซาซี
โตบอกฝ้ายเหรอ
เปล่าเขาไม่ใช่ลูกฉันนี่จะได้มารายงานฉันฉันรู้ฉันได้ยินเองกับหู หูที่คุณว่าเมื่อกี้ว่าตึงน่ะ
โถ่เอ้ย
โตก็ไม่ต่อยอีกแล้วแต่แว่นก็ตื้อจะต่อยให้ได้ก็หายเลือดนักหรือไงอ่ะ
ก็คราวที่แล้วไอ้แว่นมันแพ้มันก็จะแก้มือ
นั่นแหละบ้า
ไม่ใช่บ้าหรอกฝ้าย ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันเป็นเรื่องของลูกผู้ชายอ่ะ ลูกผู้ชายก็ต้องมีศักดิ์ศรีใครไม่มีก็ต้องเปลี่ยนเป็นนุ่งกระโปรงหรือว่าเอาปี๊บคลุมหัวเดิน
ฉันไม่สนหรอกไอ้เรื่องศักดิ์ศรีบ้าบอคอแตกน่ะแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันเห็นว่าเพื่อนๆเขาก็เกรงใจเธอแต่เธอกลับสนับสนุนแทนที่จะห้ามปรามมันก็ไปกันใหญ่เท่านั้นเอง
มาแล้วของใส่ถุงมาแล้วเอาดู เตะฟุตบอลมาทางผมย่าเตะมาโอ๊ตแม่
ฝ้ายลบเดี๋ยวลบ โอ้ โหนั่นนี่ฝ้ายรับไว้ได้
บ้าที่สุดเลยไม่นี่
ดูเตะมาโอ๊ยแม่ตายแล้วถ้วยชามแตกหมด
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
อันนี้ผมจัดการเองคุณรอตรงนี้นะฝ้ายนะ
แย่แล้ว
คุณผู้หญิงนั่นเธอไม่ได้ตั้งใจพี่ชายเท่าไหร่ผมใช้ให้
ใช้เหรอ30พ่อหนุ่ม30ชามขนมแตกไป3 ใบ
แหมพี่3 ใบนี่ก็ราวๆ15 บาท20ก็แล้วกัน
ไม่ได้ต้อง30
พบกันครึ่งทางดีกว่านะ25นะ พวกผมเป็นนักเรียนน่ะยังไม่มีรายได้นะ25เนี่ยนะพรุ่งนี้ผมต้องอดกินข้าวกลางวันไปมื้อหนึ่ง
มา ก็ผู้หญิงเขาทำแตกแล้วคุณมาใช้ให้ผมทำไมเอ้าใครทำใครใช้ดิ
เธอหน้าอยู่หน้าเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันคนไทยด้วยกันน่ะ
แม่พนมปากดีอย่างนี้ <laughs> ต่อไปภายภาคหน้าเป็นผู้แทนได้
ฝ้าย เรียบร้อยแล้ว
เท่าไหร่
ไม่ต้องอะผมจัดการแล้ว
ใช้เงินไปเท่าไหร่
ไม่เป็นไรนะ
ทำไมไม่บอกเขาว่าฝ้ายทำไปออกรับทำไม
ไม่เป็นไรหรอกถึงบอกเขาก็คงไม่เชื่อ ว่านักเรียนดีเด่นแถมยังเป็นประธานนักเรียนจะระบายอารมณ์ด้วยการพังหาบขนม
แล้วใครใช้ไปทำหน้าใหญ่ออกเงินไปล่ะเท่าไหร่
ไม่บอก
ฉันจะใช้ให้
ไม่เอาหรอก
เอ๊ยยังไงอ่ะ
ไม่ยังไงหรอกเพราะนี่ก็เป็นศักดิ์ศรีเหมือนกันบางครั้งความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมันก็อธิบายยากนะ
ก็ไม่ต้องอธิบายแยกทางกันทีฉันจะรอแม่ฉันมารับ
แม่ เอาแม่มาอ้าง
ไม่เชื่อก็รอดูสิ
ดุไหมคุณแม่
แม่ไม่ดุใครอ่ะ
แม่ก็ดีสิใจดี
ใจดีแต่มือไวยิงปืนแม่นแม่เคยได้เหรียญเงินเมื่อสาวๆ
<laughs> งั้นสวัสดี
จิ๋มวันนี้มีรายใหม่อีกเจ้าแล้วนะ
เตรียมปิ่นโตแล้วป้า
เขาสั่งอาหาร3 อย่างเอามัสมั่นไก่เนื้อเค็มทอดแล้วก็ผัดคะน้าปลาเค็มให้เขานะ
จ้าป้า
จัดเสร็จเอาไปส่งก่อนเพราะเขาอยู่หมู่บ้านถัดเราไปไกลหน่อยที่ใกล้ๆเขาก็ส่งทีหลังนะ
จ้าป้าหนูจักรยานไปนะ
เออถือให้ดีล่ะ แล้วขี่จักรยานระวังระวังด้วยวันนี้กับข้าวมีน้ำแกงเดี๋ยวจะหกซะหมด
จ้าอ๋อพี่ต้นกลับมาแล้ว
ไปไหนจิม
พี่ส่งปิ่นโตที่หมู่บ้านถัดไปน่ะ
ไปไกลงั้นเชียวเหรอ
เขาเพิ่งเริ่มกินวันนี้
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งเองดีกว่า จิ๋มอยู่ส่งทางนี้ก็แล้วกันช่วยแม่ บ้านไหน
นี่จ้ะพี่ต้นบ้านเลขที่ของเขา
เสียไปที่ปิ่นโตนั่นแหละ เดี๋ยวขอเวลาเก็บหนังสือเปลี่ยนเสื้อหน่อย
เออดี เวลานี้ลูกค้าปิ่นโตเรามากรายขึ้นไกลออกไปเรื่อยๆคงต้องว่ารถตุ๊กเป็นประจำเอาไว้ส่งทีเดียว
แม่ทำอาหารอร่อยลูกค้าก็เลยมาก
<laughs> แม่ไม่เอากำไรมากนี่ลูกพอกินพอใช้ไว้ฝีมือดีกว่า
แม่พูดเหมือนป้านิ่ม คนขายอาหารกลางวันที่โรงเรียน รายนั้นใจดีด้วยบางทีเด็กไม่มีสตางค์แกก็ให้กินฟรี เด็กเล็กๆบางคนซื้อเสร็จ เดินถือจานออกไปโดนเด็กโตชนข้าวหกหมด ก็ร้องไห้ใหญ่เลยเพราะไม่มีตังค์ซื้อใหม่ ป้าแกก็ให้ใหม่ไม่คิดตังค์ด้วย
ก็ดีอย่างนั้นต้นต้องเตือนเพื่อนนะว่าอย่าแกล้งแกที่แม่พูดก็เพราะรู้ว่าเด็กนักเรียนน่ะชอบแกล้งแม่ค้าบ้างกินฟรีบ้างเราต้องนึกถึงอกเขาอกเรา
พวกเราน่ะซนก็จริงนะแต่เรื่องนี้พวกเราไม่ทำหรอกแม่ ไหนจะเป็นโต
นั่นไงล่ะ
ผมไม่ส่งนะ
ขี่ระวังระวังหน่อยนะลูกนะ
แม่
อ้าว พี่ต้นล่ะป้าหนอม ฉันกลับมาแล้วนี่หนูถึงรีบมาซื้อของนะ
เข้าไปส่งปิ่นโตจ้าเอาอะไรล่ะป้าจะตักให้
ไปนานไหมป้าไกลไหม
ไม่นานเท่าไหร่หรอกหมู่บ้านใกล้ๆนี่เอง
งั้นหนูคอยพี่ต้นดีกว่า
ตามใจ
288/15 ซอย6ซอย6ซอย6ก็ทางนี้ เอ๊ะนี่มันหมู่บ้านฝ้ายนี่นะ
แม่สั่งปิ่นโตแล้วนะฝ้าย
โธ่แม่ก็ฝ้ายบอกแล้วฝ้ายจะทำเองแค่2 อาทิตย์กินอะไรก็ได้สีนวลก็จะมาแล้ว
เจ้านี้เขาอร่อยแม่เคยไปนั่งกินบ้างแล้วก็มีซื้อมาบ่อยๆน่ะเห็นว่าพอกินได้ก็เลยผูกปิ่นโตเขา คิดว่าถ้าดีนะถึงสีนวลมาแล้วก็จะกินปิ่นโตไปเรื่อยๆ บางทีก็ทุ่นเหมือนกันนะลูกเพราะวงเงินมันจำกัด
เขาคิดเดือนละเท่าไหร่คะแม่
มีหลายราคา แต่แม่เอาดีหน่อย เดือนละ1,200กิน2 คนอาหาร3 อย่าง
ต้อง1,200
ไม่แพงหรอกลูกเพราะเราเลือกอาหารได้นี่ เวลาที่เขามารับปิ่นโตคืนเราก็เขียนไปว่ามื้อต่อไปเนี่ยเราจะกินอะไร พอถ้าสีนวลมาตอนกลางวันเขาก็ได้เหลือไว้ให้กินได้ รายจ่ายไม่บานปลายด้วยลูก
สรุปแล้วมีส่วนดีมากกว่าเสีย
<laughs> ใช่แต่ต้องอร่อยด้วยนะถ้าไม่อร่อยเอามาเททิ้งแล้วต้องทำเองใหม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
แล้วจะส่งกี่โมงคะแม่
แม่สั่งว่าอย่าวันกว่า5 โมงเย็นเพราะว่าเอามาทิ้งไว้วันนักมันชืด ถ้าเขาเอามาก่อนเรากลับก็ให้เขาเอามาวางไว้หน้าบ้าน
เดี๋ยวหมามาคุย
แม่จะเอาม้าไปตั้งไว้ข้างประตูจ้ะ วันนี้ตั้งไม่ทันเขาก็ยังไม่ได้เอามาส่งไม่ใช่เหรอ
ยังค่ะแม่
อ๋อคงมาแล้วมั้ง
งั้นป้าไปดูนะคะแม่
จ้ะจะได้บอกเขาได้ว่าให้ตั้งเอาไว้ที่ม้าหน้าบ้านนั่น
ค่ะแม่ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมาเปิดประตูแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาเปิดประตูแล้ว
ฮะ เสียงยายฝ้ายนี่นะ อุ้ย บ้านยายฝ้ายละมั้ง ว้าไม่อยากเลย รู้งี้แม่อาสาแม่มาส่งหรอก ถอยไปทางโน้นดีกว่า
เอ๊ะ ไม่เห็นมีใครนี่ ถ้างั้นเสียงกระดิ่งที่ไหน แม่กับเราใจจดใจจ่อแต่เรื่องปิ่นโตก็ไม่รู้อะไรหูแว่ว ไม่มีแน่ๆ
อะไรฝ้าย
ไม่เห็นมีใครมานี่คะแม่
เอ๊ะ ก็ได้ยินเสียงกริ่งนะลูก
ต้อยก็ได้ยินแต่เปิดประตูดูแล้วไม่มีใคร
ฮะ ดังอีกแล้วเร็วไปดูไป
ค่ะแม่ มีแต่ปิ่นโตไม่มีคน เอ๊ยยังไง อ๋อมีโน้ตด้วย เขียนว่าไง
เอาปิ่นโตมาส่ง แต่ปวดท้องกระทันหันเลยต้องกลับก่อน วางปิ่นโตไว้ขอโทษด้วย
เอ๊ะใครนะลายมือคุ้นๆ ไอ้บ้าเหือนี่มาอีกแล้ว เจ้าประคุณขอให้มันเป็นง่อยทีมีอย่างที่ไหนประตูบ้านติดกันแค่นี้ดันขับรถมาได้ทุกที
สวัสดีฝ้าย
ค่ะ
นั่นผูกปิ่นโตจริงๆเหรอ
ก็นี่ไงคะ
โธ่ไปสั่งทำไมก็ไม่รู้สิ้นเปลืองเปล่าๆบอกแล้วไงว่าเรื่องอาหารน่ะ ผมบริการฝ้ายและคุณแม่ได้
อย่าให้ลำบากถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
ไม่ลำบากเลย ผมเต็มใจทำอยู่แล้ว
เหรอคะคุณทำกับข้าวเองเหรอคะ
ไม่ใช่อาม่าผมทำ แต่แกเต็มใจฮะ เพราะแกสั่งผมแล้วว่าให้จีเอ้ย ไม่ใช่ไม่มีอะไร ลืมซะเถอะ เอาเป็นว่า ถ้ายังไงก็บอกเลิกปิ่นโตซะ บ้านผมจะทำส่งเองเป็ดตุ๋นเครื่องยาจีนเห็ดหอมผัดเกาลัด
ไม่ต้องค่ะขอบคุณฝ้ายกับแม่ทานอาหารกันง่ายๆค่ะ
ครับครับครับแต่คนเรามันก็ต้องมีรสนิยมในการกินอาหารกันบ้าง นี่วันนี้ผมเอายอดอาหารมาฝากนะ <laughs> นี่ไง โรตีมหาราชากับแกงเขียวหวานเนื้อลูกวัวตายในท้องแม่เนื้อนุ่ม เปื่อยอร่อยมากอ่ะ
งั้นคุณธีรพลไว้ทานกับคุณแม่เถอะค่ะอาม่าของคุณต้องชอบแน่ๆ
อาม่าชอบ ผมซื้อมาชุดหนึ่ง อาม่าว่ามากไปกินไม่ ไม่ใช่อาม่าให้แบ่งมาให้คุณกับคุณแม่คุณ
แต่ตอนนี้บ้านเราทานอาหารเจค่ะ
ก็หยุดกินสักวันก็ได้นี่นะ เขาเรียกลาเจไง
เราไม่อยากหยุดค่ะ
คุณแม่คุณอยู่ไหนตอนนี้
ในครัวค่ะ
สวัสดีครับคุณน้าทำอะไรครับ
ได้จริงคุณธีรพลฝ้ายฝ้ายทำไมให้คุณธีรพลเข้ามาถึงในครัวคับแคบไม่สะอาดเลยมาพาออกไปข้างนอกแล้วที่ระเบียงหน้าบ้านนั่นแหละคุยกันสบายๆ
ผมเดินเข้ามาเองครับ คุณน้าทำอะไรครับนะ
อุ่นมัสมั่นไก่ค่ะ
อ้าวไหนฝ้าว่าทานเจ
เออ
ก็เต้าหู้ทำเหมือนไก่ไงคะเราทานเจค่ะจริงๆนะแม่นะ
ค่ะจริงค่ะ
ผมไม่ทราบ เอาแกงเขียวหวานเนื้อลูกวัวตายในท้องแม่กับโรตีมหาราชามาฝากครับ วันนี้ลาเจสักวันสิครับ
เออ
ไม่ได้หรอกค่ะคือว่าเราสองคนแม่ลูกบนตัวทานเจกับเจ้าพ่อค่ะคืนผิดสัญญาและแย่เลยคุณธีรพลเอากลับไปเถอะค่ะวันหน้าเราอยากทานเราจะบอก
จริงๆนะครับ
ค่ะจริงสิคะเอาไปให้อาม่าอุ่นเร็วๆเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะบูด
ครับครับครับงั้นผมต้องรีบไป
ค่ะเชิญเร็วๆเลยค่ะ
เรากินเจกันเหรอฝ้าย แม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย แล้วที่หนูรู้ได้ยังไงล่ะว่ามัสมั่นไก่เนี่ยเขาเอาเต้าหู้ทำ ก็กระดูกขาไก่ยังอยู่นี่ลูก
เปล่าหรอกค่ะแม่หนูหลอกอีตาขี้ยาน่ะไม่อยากกินของกำนันของแกค่ะ
ฮะ ทำไมล่ะเขามีน้ำใจ
แต่หนูไม่ชอบ
โธ่เขาอุตส่าห์ซื้อมาฝาก
เขาซื้อมาแล้วอามาก็กินไม่หมดมันมากก็เลยแบ่งมาให้เราจะเหลือด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไม่อดอยากถึงกับจะคอยกินของแบ่งส่วนบุญของใครนี่คะ
หนูละคิดมาก
คิดมากๆไว้ล่ะค่ะดีแม่ หนูน่ะเบื่อจะตายอยู่แล้วขับรถมาได้แทบทุกวันน่ะจะมาคุณขอให้มันเป็นง่อยไปจริงๆทีเถอะ
ใจร้ายจังลูกคนนี้
หนูใจร้ายสำหรับบางคนค่ะ แม่อุ่นแกงใหม่เหรอคะหอมฟุ้งเลย
หิวข้าวละสิ
<laughs> ค่ะ
ถ้าหิวก็กินได้เลยลูก บอกคนส่งปิ่นโตหรือเปล่าล่ะ ว่าเราจะเอาม้าสูงๆมาตั้งไว้หน้าบ้านให้เขาวางไว้ที่นั่นไม่ต้องกดกริ่ง
ไม่ได้บอกหรอกค่ะเพราะหนูออกไปก็ไม่เห็นใครนอกจากปิ่นโตตั้งอยู่แถวเดียวนี่แหละ
งั้นเหรองั้นก็แล้วไป
ขณะนี้ท่านกำลังฟัง เพราะว่าฉันรักเธอจากละครสยาม81ละครสยาม81ละครสยาม